สวัสดีครับผมบีมเพชรยนต์นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยสิริไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ นะฮะวันนี้ผมมีรถนะครับ เป็นตัวกระบะ วีโก้โฉมหน้าแชมป์นะครับ Prerunner นะครับยกสูง สามจุดศูนย์ นะครับเครื่อง สามพัน ซีซีนะฮะสี่ประตู นะครับมานำเสนอนะครับนะฮะหลังๆเนี่ยเฉพาะผมรีวิวแต่รถประเภทนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าที่เพชรยนต์เนี่ยเรามีรถ ตัว Prerunner เนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะครับคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเด็ดจริงๆนะครับอ่านะครับดูโฉมข้างหน้าก่อนนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นตัวโฉมหน้าแชมป์นะครับทะเบียนสามสามศูนย์หนึ่งนะฮะทะเบียนสวยด้วยนะครับผม นะฮะตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ นะครับ โฟร์ wheel อาจจะเป็นรองท็อปนะครับเพราะว่าไม่ใช่ขับสี่นะฮะ นะฮะเอ่อ สามจุดศูนย์ ขับสองครับต้องขออภัยครับ สามจุดศูนย์ ขับสองนะครับไม่ใช่ โฟร์ wheel นะฮะไม่ใช่ตัวท็อปนะครับผมนะฮะ อ่ามีได้ตัวอ่าได้ฟิล์มมาด้วยนะครับผมติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับสีเนี่ยเป็นสีตัวเป็นสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์นะครับข้างหลัง เป็นตัว G ตัวท็อปนะครับ แต่จะเป็นรองท็อปแค่ขับสี่เท่านั้นเองนะครับมาพร้อมกล้องหลังเลยทีเดียว นะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับ ไฟท้ายเรียบร้อยนะครับไม่มีแตกนะฮะสีเป็นสีเดิมนะครับไม่มีทำสีนะครับพร้อมกับ liner เดิมๆนะครับผม ข้างบนมีเสาอากาศนะครับตามรูปลักษณ์ของตัว วีโก้แชมป์นะครับบันไดข้างมีมาให้ด้วย นะครับสีเป็นสีเดิมนะครับสีเท่ากันทั้งคันเลย นะครับผม นะฮะกระจกนี่เป็นปรับไฟฟ้า นะครับอ่านะครับนี่คือรอบคันโดยคร่าวๆนะครับ นะฮะเครื่องเป็นตัว หนึ่ง เค ดี นะครับ สามพัน ซีซี นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ครับผมมาสู่ภายในของ เจ้าตัว Prerunner คันนี้นะครับผมนะฮะภายในเนี่ย บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยน้องๆ Fortuner กันเลยทีเดียวนะครับผม นะฮะ มีหน้าจอสัมผัสนะครับ แล้วก็ตัว Info แล้วก็ Reset นะครับเหมือนตัว Fortuner เลย นะฮะมีมาให้วัด Average น้ำมันนะครับ แล้วก็ได้ Air Digital นะครับ ปรับออโต้ได้นะฮะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนะฮะ เกียร์ออโต้ สามจุดศูนย์ แรงๆเลยทีเดียวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้านะครับคันนี้เครื่อง หนึ่ง เค ดี สามพัน ซีซี นะครับ ภายในสีดำแล้วนะครับปีหนึ่งสี่ นะฮะปีหนึ่งสี่ต้องภายในสีดำนะครับ อ่านะครับในส่วนของด้านหลังนะครับเบาะหนังหุ้มใหม่นะครับเรียบร้อยนะครับ ดูกันเลยนะครับชัดๆเนี่ยครับเบาะหนังหุ้มใหม่นะครับผม นะฮะไม่นั่งทับรอยใครแน่นอน นะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ พรมพื้นนะครับยังสะอาดนะครับผมนะฮะ ผ้ายางอาจเปื้อนนิดหน่อยนะครับพรมพื้นใช้ได้เลยครับสะอาด นะฮะ แล้วก็หลังคานะครับ หลังคาเดิมๆนะครับไม่มียันไม่มีอักขระนะครับ นะฮะ สะอาดสะอาดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคนขับ นะครับฝั่งคนขับเนี่ยจะมีตัวพวงมาลัยนะครับเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ รับสายโทรศัพท์ได้นะครับโดยใช้ผ่านบลูทูธนะครับแล้วก็ส่วนฟังก์ชันทางด้านซ้ายเนี่ยก็ควบคุมเสียง Entertainment นะครับ ของระบบเครื่องเสียงของตัวรถนะครับ นะฮะคันนี้เลขไมล์ไม่เยอะนะครับไมล์อยู่แสนสี่นะครับรถปีหนึ่งสี่นะครับผมแล้วก็พร้อมกับตัว ปรับกระจกนะครับปรับกระจกไฟฟ้านะครับปรับกระจกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้ปรับสว่างความสว่างของหน้าจอ เรือนไมล์นะครับ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับทั้งคันนะครับขึ้นลงทั้งคันเลยนะครับแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับแล้วก็ล็อกกระจก นะครับ รถใช้งานเดิมๆครับผมนะฮะ ใช้งานง่ายนะครับเบาะปรับมือธรรมดานะครับ ข้างหน้านะครับหุ้มใหม่นะครับ หนังหุ้มใหม่นะฮะทั้งหมดเลยนะครับผม นะฮะคันนี้เนี่ยออกห้างนะครับ ออกห้างอยู่ประมาณ เก้าแสน นะครับ แปดแสน เก้าแสน ประมาณนั้นนะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับแต่เพชรยนต์นะครับเสนอขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับขออภัย สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะฮะขับสองคันนี้นะครับ Vigo Champ นะฮะท่านใดสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับนอกจากนี้นะครับเราก็จะมีนะครับรถอีกหลาย หลายแบบหลายแนวเลยทีเดียวนะครับผมทั้ง เอส ยู วี นะครับ แล้วก็ตัวกระบะนะครับรุ่นอื่นแบรนด์อื่นนะครับ Fortuner แล้วก็มีนะครับผมนะฮะเข้ามาดูเข้ามาเลือกชมได้นะครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะครับไว้ในช่องคนรักรถ Used Car Team ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ